เห็นคอมเมนต์นี้แล้วก็ จักสิว่าจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ส่งเงินให้เมีย สุดท้ายเขาไปเอาผัวใหม่ทิ้งเราเลยว่าซั่น โอ้ยจักสิว่าจังไดเว้ย อืม คนหาบ่ได้ใส่คนใส่บ่ได้หา นะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สนอง วรรณษาทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ตามคอมเมนต์นี่แหละเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่แหละคนเฮ็ดงานเมืองนอกก็ได้ มาแล้วก็บ่แน่บ่นอน บ่มีหยังแน่นอนในโลกนี้นะผัวเมียกันแท้ๆนี่แต่งงานกันมีจดทะเบียนสมรงสมรสก็ตาม คันฮอดมื้อสิเป็นก็เป็นคือเก่านะครับพี่น้อง คนเฮ็ดงานเมืองนอกนี่ผัวอยู่เมืองนอกเป็นนายก เมียอยู่บ้านเป็นแม่ยก อืมน้ำหนาห่านมาล่ำมาสั่นเออผู้บ่าวมาล่ำมาสั่น จึงติบเขาซึ่งยก เป็นแม่ยกหมอลำ อืมลูกจังซั่นลูกจังซี่พุ่นแหล้ว ผัวอยู่เกาหลีผัวอยู่เมืองนอกตีจักยกจักแบกจักหามจักขุดจักกวนจักหยังตัวหยังสารพัด ได้กลับบ้านกับว่าบุญแต่ละคนจักเป็นอิหยังเนี่ยหาลังปีกันแต่ละแต่ละปีคนไทยนี่เจ็บป่วยบ่แม่นหน่อย เสียก็บ่หน่อย เพราะฉะนั้นต้องซอยต้องซอยกันนะครับ ผู้หาก็หาพอแห้ง กว่าสิได้เงินเขาแต่ละบาทแต่ละสตางค์จักเจอหยังเนี่ยจักเจอนายจ้างจักเจอเพื่อนร่วมงานจักหยังสารพัด แต่คันทางผู้อยู่บ้านบ่ซอยกันนี่ ลำบากนะครับ คันเป็นหยังมานี่เฮาบ่รู้เด้ผู้เฮ็ดงานอยู่ซุมื้อนี่บ่รู้ว่าเจ้าของสิเฮ็ดหยังบ่ได้มื้อใดเด้ จักสิพิกงพิการมื้อใดก็บ่รู้จักสิเกิดอุบัติเหตุกับเฮามื้อใดก็บ่รู้เลย คันผู้บ่มีวีก็จักเขาสิเชิญกลับบ้านมื้อใดก็ยังบ่รู้ เออคันทางบ้านบ่ซอยนี่โอ้ยยาก หาเงินเก็บนี่ยากเพราะฉะนั้นต้อง save เจ้าของผู้สิมาต้อง save เจ้าของ ส่งเข้าบัญชีเจ้าของบ้าง นะครับต้อง save ต้องแบบ โอเคละความไว้เนื้อเชื่อใจกันระหว่างผัวกับเมียหรือเป็นพ่อเป็นแม่ส่งให้พ่อให้แม่จังซี่ แต่ว่าก็ต้อง save เจ้าของบ้าง อืมนะครับเพราะว่าเฮาบ่รู้ดอกว่าอิหยังสิเกิดขึ้นกับเฮาเมียเฮาสิเชื่อใจได้หรือเปล่าพ่อแม่เฮาสิ save เฮาหรือเปล่า บางคนพ่อแม่ก็บ่ได้ save ลูกนะส่งให้เท่าใดบ่ยั่งก็มีเอาไปใช้หนี้ให้ลูกผู้อยู่บ้านก็มี เมียเจ้าของก็เชื่อใจบ่ได้คือกัน เดี๋ยวนี้นะผมสิบอกให้มันหลายอันหลายอย่างครับพี่น้องที่ผมไปเจอในคอมเมนต์ที่เขาเจ้า มาคอมเมนต์ผมนะโอ้ยเป็นตะลิตนผู้ลางคนก็ได้หาลางเที่ย หาลางเที่ยผัวมาแล้วผัวเป็นบ้าในเมืองนอกก็มีหาลางเที่ยผัวมาแล้วเมียเป็นบ้าทางเมืองไทยก็มี มันหลายอย่าง อืม มันโอ้ผู้หาเงินกับบางที่ก็ลำบากคักอยู่เด้กว่าสิได้เงินเขาก็ดี คันทางบ้านบ่ซอยผัวเมียกันมันต้องต่างคนต่างซอยกัน ผัวสิไปเมียเป็นผู้ดันหลัง มันก็ไปได้เร็ว กันแนวผู้หนึ่งเฮ็ดงานโอ้ยว่าซั่นแต่ละมื้อนี่กว่าสิได้ อันหาเงินมาแล้วกว่าสิได้แทนที่เมียสิเก็บสิกำซอย แทนที่เมียสิเป็นคนผลักดันให้มันอนาคตไปทางหน้าแต่เมียมันดึงกันไว้จังซี่ บ่สู้บ่ซอยกันจังซี่ บ่ได้หรอกครับ มีแต่สิยากไปนะมีแต่สิลำบากไปนะกลับไปบ้านก็บางคนกลับไปบ้านบ่บ่มีหยังเลยก็มี บางคนกลับไปบ้านนี่ พี่กงพิการลูกเมียทางบ้านบ่เอาคืนเลยก็มีเด้ มันมีอยู่ในเรื่องราวแบบนี้ครับพี่น้องชีวิตในต่างแดนนี่ อืมอันนี้เพราะฉะนั้นผมก็อยากสิบอกล่ะว่าผู้ใดสิคิดสิมาเฮ็ดงานเมืองนอกนี่ให้พยายามเฮ็ดบัญชีไว้สองบัญชี ส่งให้ลูกให้เมียก็ส่งไว้พ่อแบบว่า ในในความจำเป็นส่งให้พ่อให้แม่ก็ส่งในความจำเป็นควรที่จะเซฟเจ้าของไว้บ้าง เพราะสุดท้ายแล้วบางที่นะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปได้ใจคนมันเปลี่ยนไป เห็นเงินเห็นเงินหลายแล้วเป็นไปทั่วก็มีเด้คนเฮานะ อันนี้มันมันมันเรื่องราวแบบนี้มันเกิดขึ้นมาหลายยุคหลายสมัยแล้วมันบ่แม่นว่ามันสิเพิ่งมาเกิดขึ้น เกิดขึ้นมาตลอด ทุกยุคทุกสมัย ผมไปประเทศใดก็เจอไปสิงคโปร์ก็เจอไปบรูไนก็เจอไปอิสราเอลก็เจอ มีทุกยุคทุกสมัยเลยบ่มีการล่าสมัยเลยอันเรื่องที่ว่าคนนอกใจกันผู้ไป ผู้ไป นอกใจก็มีผู้อยู่นอกใจก็มี ทุกสิ่งทุกอย่างบ่มีหยังแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วตัวเฮาเองต้องเซฟเจ้าของ คันส่งเงินให้เมียต้องถาม คันถามแล้วผู้ทางบ้านก็ต้องให้ความร่วมมือกับผัวว่า เออเงินเอาไปซื้อนั่นเอาไปซื้อนี่เหลือเท่านั้นเท่านี้ เอาบัญชีไปตีมาแล้ว ก็ต้องถ่ายรูปอัปเดตมาให้ผัวเบิ่ง บ่แม่นว่าถามแล้วเครียดให้กันบ่แม่นเด้ ต้องให้ความไว้เนื้อเชื่อใจกันผัวกับเมียกันมันค่อยสิประคับประคองชีวิตกันไปได้ ลำบาก มันทุกข์มันยากค่อยได้หนีจากกันมาคันมันมีเงินมีทองมันร่ำมันรวยบ่มีผู้ใดจากหนีมาจากครอบจากครัวดอกพี่น้องเอ้ย ก็ย้อนว่าทุกข์ว่ายากว่าลำบากคันพอสิมีเงินแหน่ผัดเป็นแนวอื่นก็มีคนเฮา อันนี้ผมก็เว้าในสิ่งที่ผมเห็นนะแล้วก็ในคอมเมนต์นี่เยอะมากในที่เขาเจ้ามาคอมเมนต์ผมนี่ นะครับพี่น้องเอาตามนี้เนาะครับพี่น้องเนาะโอ้ยหนาวครับหนาวลมแห้งข้างนอกเปิดประตูบ่ได้เลยลมแห้งตึงตังตึงตัง ฝนสิตกฝนสิตกแล้วก็เหมือนว่า หิมะจะลงเร็วๆนี่ล่ะคิดว่านะครับพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยู่ไสก็ให้ดูแลเจ้าของนะครับอากาศหนาวแล้วคนไทยในเกาหลีเฮาก็เจ็บกับป่วยกันเยอะ บางคนก็ตุยนะครับบ่ได้กลับบ้านแบบมี ลมหายใจทุกปีเลยนะครับพี่น้องผู้ใดอยู่ไสก็ให้ขอให้โชคดีให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนกันแล้วกันนะครับ อ่าเรื่องราวแบบนี้มันก็มันมีมาตลอดนั่นล่ะ อยู่ที่ว่าผู้ใดจะนิ่งผู้ใดจะ อ่าซื่อสัตย์ต่อกันขนาดไหนผัวเมียนี่มันบ่แม่นสิ่งที่มาเริ่มต้นใหม่ดูหรอกครับพี่น้องถ้าต่างคนต่างซื่อสัตย์ต่อกันทำมาหากินซอยกัน ผมว่ามันก็มีตั้งแต่สิ่งดีๆมาหาเฮานั่นล่ะนะครับถ้าว่าเป็นประโยชน์แชร์ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ